สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่หนึ่งธันวาครับผม คลิปนี้อาจจะลงหลังวันที่หนึ่งนะครับ ก็ ต้อนรับลมหนาวเนาะ กับบรรยากาศ ท้องฟ้าอันสวยงามครับ สวยงามครับผม หกโมงเช้าครับ กับพระอาทิตย์กำลังขึ้นเนาะ ตอนรับลมหนาวครับผม แสงทองสาดส่อง ตัดขอบฟ้า สวยงามครับ วิวพันล้านเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือว่ามันไม่เหมือนเก่าครับผม <laughs> สวยงามครับวิวนี้สวยงาม พระอาทิตย์ขึ้น เฉียงเฉียงหน่อยครับเฉียงเฉียงตะวันออกเฉียงเหนือหน่อย สวยงามครับ ก่อนที่จะลงข่ายครับ ก่อนที่จะไปดูข่ายเนาะ เช้าเช้านี้ครับ ก่อนที่จะไปดูข่าย ก็มาชมบรรยากาศ ช่วงเช้าเช้าก่อนตะวันจะขึ้นครับ สวยงามครับ ก่อนที่จะลงไป กู้ข่ายแล้วก็ ไปซ่อมรอบครับ ซ่อมรอบแล้วก็ไปลง ดัก ดักไอ้โง่ด้วยครับ วันนี้ วันนี้มาดักไอ้โง่ด้วย วันนี้มาดักไอ้โง่ด้วยครับผม ตรงที่ผมแพน หันกล้องไปนะก็เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือหน่อยนะครับผม ก็ ตะวันก็เริ่มจะขึ้นออกมาแล้ว ทัศนียภาพโดยรอบก็สวยงามมากครับ สวยงามมาก อาจจะผิดแผกจากช่องไปหน่อยนะครับ ผมว่าช่องลุยดะก็ลุยทุกอย่างเนาะ นี่ก็เก็บบรรยากาศเช้าๆครับ เช้าๆให้พี่น้องได้เห็นเนาะ สามารถแคปหน้าจอได้เลยครับ แคปหน้าจอไว้เป็นโปสเตอร์ได้เลยครับ ท้องฟ้าที่เมืองไทยครับผมสำหรับพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนาะ คิดถึงบ้านเราก็เอาภาพนี้ครับ รุ่งอรุณวันใหม่ รุ่งอรุณวันใหม่เนาะ สวยงามครับ สวยงามครับผม รุ่งอรุณวันใหม่ กับพระอาทิตย์ กำลังจะโผล่แล้วครับ สวยงามครับ บรรยากาศเช้าๆน้อยคนครับที่ได้เห็นเนาะ น้อยคน น้อยคนที่จะได้เห็น เพราะการทำงานแต่ละเช้าบางครั้ง คนทำงานเช้าเนาะ ก็อาจจะตื่นสาย เจ็ดโมงก็ไม่เห็นแล้วครับเข้าแปดโมงครึ่งตื่นเจ็ดโมง ใกล้ๆอาจจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ บางคนเห็น แต่ก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากมายเนาะ เพราะว่าพระอาทิตย์ก็ขึ้นทุกวันอยู่แล้ว ตราบใดที่พระอาทิตย์ขึ้นก็ทุกอย่างก็ต้องก้าวเดินต่อไปครับผม สลับหมุนเวียนกับพระจันทร์เนาะ แต่ก่อนเนาะ สมัยโบราณก็กลางคืนก็เข้าหลับเข้านอนกัน ไม่ได้ทำงาน ส่วนกลางวันก็ทำงานเนาะพระอาทิตย์ ให้แสงมาก็ต้องทำงานได้พลัง ได้พลัง <coughs> แต่ทุกวันนี้ โลกปัจจุบัน ทำงานทั้งกลางวันและก็กลางคืน ไม่จำเป็นต้องมีแสงพระอาทิตย์ก็ทำงานได้เนาะ <laughs> ก็มีแสงไฟฟ้าเนาะ <laughs> ก็เป็น วิวัฒนาการเนาะวิวัฒนาการไม่ไม่มีที่สิ้นสุดครับผมไม่มีที่สิ้นสุด ลมหนาวก็พัดวอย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  บรรยากาศดีครับ ถ้าไลฟ์สดก็โอเค <laughs> ได้ feel ครับได้ feel ครับพระอาทิตย์ก็โผล่มาแล้วสวยครับ แสงนี้สวยครับผม สวยงาม ตัดกับขอบบนครับอาจจะครึมๆแต่เมฆก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ครับ ครึมๆอ่ามีรุ้งด้วยครับฝั่งนี้มีรุ้งด้วย ขอโทษนะครับ ฝั่งนี้มีรุ้งด้วยครับนั่นครับ มีแสงรุ้งด้วยครับ เห็นลางๆไหมครับแสงรุ้งครับแสงรุ้ง แสงรุ้งตัด ส่องเนาะ แสงพระอาทิตย์ส่องมาก็เป็นแสงรุ้งครับ สีลางๆครับผม สวยงาม โผล่มาแล้วครับแสงสีทองเรื่อเลยครับ สวยงามครับแสงนี้สวยงามครับ สังเกตท้องฟ้าสวยงาม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุก การติดตามครับ สำหรับเพื่อนใหม่ครับ ที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เพื่อไม่ให้พลาด คลิป ดีๆ <laughs> คลิปดีๆครับ จาก Luy da ครับผม Luy da หนุ่มสุรินทร์ครับผม ถ้าเพื่อนใหม่คนไหน หาไม่เจอครับ พิมพ์ไปเลยครับ Luy da ครับ <coughs> มีคนเดียวครับ มีคนเดียวในประเทศนี้ครับ Luy da หนุ่มสุรินทร์ครับผม ก็ได้เจอครับ <laughs> หนุ่มหนวดเขี้ยวครับ หนุ่มหนวดเขี้ยว หน้าตาอาจจะคึมๆนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไปอย่างที่ท่านคิดนะครับผม อารมณ์ดีครับผม อารมณ์ดีครับ <laughs> สวยงามครับ แสง แสงแรก ของเดือนธันวาครับผม แสงแรกของเดือนธันวาครับ อัปเดตช่วงเวลาเนาะ แสงแรก แสงแรกของเดือนธันวาครับ โผล่มาแล้วครับผม สวยงามครับ สวยงาม คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยครับ อาจจะยาวหน่อยครับผม สวยงามมากครับ สวยงาม ก็เก็บบรรยากาศเช้าๆ แสงแรกของเดือนธันวาครับ ฝากพี่ฝากน้องครับ ที่อยู่ ต่างประเทศครับ ทั้งยุโรปอเมริกา เกาหลี ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ครับผม โซนโอเชียเนีย อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ แล้วก็ยุโรปครับผม ก็ พระอาทิตย์แต่ละพื้นที่ก็ โลกเดียวกันแต่บรรยากาศต่างกันครับผม บรรยากาศต่างกัน นี่ก็ฝากให้พี่ๆเพื่อนๆเนาะที่อยู่ต่างประเทศ ให้คลายคิดถึงบ้านเนาะให้คลายคิดถึงบ้าน ก็อาจจะแหวกแนวกับคอนเซปต์ของช่องหน่อยนะครับ ก็ถ่ายไปเรื่อยครับผม <laughs> เก็บบรรยากาศเนาะ ทุกอย่างย่อมมีเหตุผลของตัวมันเองครับผม ก็ฝาก พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ ถูกใจก็กดไลค์ Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องลุยดะครับผม หาไม่ยากครับลุยดะ พิมพ์ไปเลยครับลุยดะ หนุ่มสุรินทร์ครับ พิมพ์แค่ลุยดะก็เห็นแล้วครับผม ก็ฝาก พี่ๆเพื่อนๆ เป็นกำลังใจ ให้ด้วยนะครับผม ก็ลาไปกับ แสงอาทิตย์ครับผม พระอาทิตย์กำลังโผล่มาแล้วครับ ลาแล้วครับผม จ้ามาแล้วครับ <laughs> จ้ามาแล้วครับ <laughs> สุดยอดครับ จ้ามาแล้วครับ จ้ามาแล้ว สวยงามครับ แสงสะท้อนเห็นไหมครับ ส่องขึ้นฟ้าเลยครับ <laughs> ตัดกับ ขอบมืด ของ <laughs> ของท้องฟ้าครับ สวยงามมากครับผม เสมือนพระอาทิตย์ส่งพลังให้เราทุกคนสู้ต่อไปครับผม สู้ต่อไป อย่าไปท้อครับ แม้อุปสรรคจะ เยอะขนาดไหน อย่าไปท้อมันครับพี่น้อง อย่าไปท้อมัน ทุกคนล้วนย่อมมีอุปสรรคครับ ไม่ว่าผมหรือว่าพี่ๆน้องๆย่อมมีอุปสรรค ขวางกั้น ทุกท่านครับ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีมันนี่ใช้ครับ ถูกหวยรวยเบอร์ เด็ดๆครับ หนึ่งสามกับหนึ่งห้า จัดไปเลยครับพี่น้อง จัดไปเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ